สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการจ้า ปีใหม่สาวปาก็สิเป็นคนใหม่จ้ะพี่น้องจ้า เริ่มต้นโดยปีใหม่ <laughs> โดยการตัดผมใหม่ อยากเป็นคนใหม่แต่นิสัยคือเก่านี่แหละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิแอบเด็กแหน่จักหน่อยจ้ะสิไปตัดผมสั้นว่าซั่นเด้พี่น้องเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้จะเป็นร้านประจำของป้าป้าน้องเปียโนเด้อจ้ะอยู่ขอนแก่นสามปีที่แล้วสาวปาก็ตัดอยู่นี่ละจ้ะพี่น้องจ้านี่สาวปาไว้ผมมาสามปีแล้วจ้ะเปิงพี่ช่างเพิ่นจนนั่นสาให้เรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็มาหวีให้เพิ่นก็จนบอกว่า โอ้ยหวีเองโลดผมมีหยังมายาวมาหนาแต่เพิ่นว่าบ่ว่าสิเป็นร้านใดก็คือกันเด้อจ้ะพี่น้องสาวปาไปสระผมไปสระไปใดจังซี่สิมีตั้งแต่ช่างจ่มจ้ะพี่น้องจ้าจ่มจังใดจงจงคักจงแน่จงยาวแต่เพิ่นว่าอันนี้จะเป็นคุณป้าเด้อจ้ะกำลังมัดผมกำลังสิตัดให้นี่จ้ะคุณป้าคนที่ตัดประจำให้เนาะจ้ะพี่น้องนี่จ้ะเราบอกว่าไปอยู่ต่างประเทศมาติ <laughs> บ่จ้ะหนูไปอยู่กรุงเทพมาเอากรุงเทพเขาไม่มีร้านตัดผมแล้วลูก <laughs> สิจ่งหยังจ่งคักจ่งแน่โอ้ยมันบ่ลนบ่หลวงบ่อันนี้เป็นติวนะมันคือหนาคือคักคือแน่บางคนนั่นเขาว่าหนาแล้วเขาซ้ำจุกหนึ่งลูกนี่ล่ะว่าติว่าเพิ่น <laughs> พี่น้องเบิ่งจ้ะสาวปาเป็นคนที่มักไว้ผมยาวแฮงเนาะจ้ะถ้าผู้ใดติดตามก็สิเห็นเวลาสาวปาปล่อยผมน่ะเนาะจ้ะก็น่ากลัวเติบอยู่จ้ะเขาจะเอิ้นปานผีกระสือล่ะจ้ะพี่น้องจ้านี่จ้ะตัดออกเรียบร้อยจ้าพี่น้องเบิ่ง <laughs> สิเด้อบ่จ้าพี่น้องอย่าลืมสาวปาเด้อว่าสิว่าเอาสาวอันนี้มาแต่ไสนี่บ่แม่นสาวปาอันนี้คือสาวปาคนเดิมเพิ่มเติมคือความเด็กกว่าเก่าเด้อจ้าตัดผมบ่เบิ่งตีนกาเจ้าของพี่น้องนางก็มั่นใจซะเหลือเกินจ้าก็แบบฟีลขี้คร้านสระผมน่ะแม่จ้ะพี่น้องจ้า <laughs> ยาวหลายก็สระยากโอ้ตอนสระมันบ่ยากดอกจ้ะพี่น้องแต่ว่าตอนเป่านี่โคตรนานแห้งเลยจ้ะโอ้ยขี้คร้านถึงว่าเป็นรังแคพร้อมจ้ะถ้าผู้ใดเห็นคลิปกินก๋วยจั๊บสาวปานั้นนั่นล่ะจ้ะถ้าผมบ่ได้สระโดนๆเนาะจ้ะอันนั้นสาวปาบ่ได้สระตั้งแต่ปีกายแล้วพี่น้องอืมคือข้ามปีเลยจ้ะขี้คร้านสระผมอันนี้คือป้าป้าได้จ้ะคนพามาตัดผมจ้ะพี่น้องบ่แม่นว่าพาน้องมาตัดผมได้จ้ะเจ้าของก็ตัดไปนำจ้ะพี่น้องป้าป้าคือวงการผมสั้นเข้าแล้วออกไม่ได้แต่ว่าป้าป้าก็หน้าเด็กกว่าสาวปาอยู่เด้จ้ะคือป้าป้าเราตัดผมสั้นจังซี่ตลอดเนาะจ้ะสาวปาตัดออกแล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยคือจังเจ้าของบวชอยู่นี่คือแบบเบาหัวแฮงคือแบบไม่ชินอ่ะไม่ชินเหมือนเด็กม.ปลายเบิ่ง <laughs> พี่น้องผมมันหนาหลายเป็นปึกซึกอยู่จ้าพี่น้องเบิ่งติล่ะโอ้ยจบแล้วชีวิตยามใดน้อสิยาวอีกเนาะพี่น้องว่าจังใด <laughs> มันตลกแฮงอยู่บ่จ้า ทรงผมใหม่มาเป็นตาอยากอายแต่พี่น้อง เบิ่งจ้ะเบิ่งเบิ่งเจ้าของร้านก็
ป้า
take care ดีมากจ้ะเบิ่งจ้ะรีดแล้วไดร์แล้วเราก็มาจับมาบายแล้วตัดมาเก็บรายละเอียดให้จ้า นี่จ้ะทรงบ่งามบ่เข้าที่เบิ่งก็จัดการรีดใหม่ไดร์ใหม่เอาขึ้นนั่งเก้าอี้ขึ้นอีก จนว่าลูกค้าสิพอใจเบิ่งจ้าเสร็จเรียบร้อยพี่น้องออกจากร้านซิดวับซิดวับจ้า เบิ่งสลวยบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ย ตายแล้วคือเด็กม.ปลายอีหลีละพี่น้องเบิ่งข้างหลังหันหน้ามาเอาอีเฒ่าว่าซั่นว่า <laughs> อันนี้คือผมสาวปลาสิไปอีญาต่อเด้อจ้ะถ้าอีญาบ่เอาก็สิได้เก็บไว้เป็นที่ระทึกจ้ากลับมาถึงออฟฟิศลุงลุงเปียโนลืมแม่แล่นหนีเลยพี่น้อง โอ้ยลูกกับบ่ลูกเบิ่งพอจำแม่ได้เอาหยุมหัวบักอย่างใหญ่นั่งก็บ่ชินจ้ะแม่ก็บ่ชินลูกก็บ่ชินคือกันโอ้ยแต่อยากหัวคักพี่น้อง